เวียร์เคลื่อนไหวลงภาพตอกย้ำรักหวานเบลล่าหลังถูกโยงคู่รักเลิกกัน คบหากันมานานกว่า 8 ปีแล้วสำหรับคู่ของเวียร์ ศุกลวัฒน์ และเบลล่าราณี ยิ่งช่วงนี้ความหวานยิ่งเพิ่มขึ้นทุกวันแถมวางแผนถึงเรื่องแต่งงานในอนาคตแล้วด้วย แต่แว่วๆมาตลอด ชื่อคู่รักเวียร์ เบลล่า ถือเป็นอีกคู่ที่ตกเป็นประเด็นโดนโยงในข่าวอักษรย่อเพจดังว่าด้วยเรื่องคู่รักดาราที่เลิกกันเงียบๆช่วงปีใหม่ ล่าสุดก็มีการเคลื่อนไหวอีกครั้ง โดยงานนี้หนุ่มเวียร์ได้ออกมาเผยภาพจากทริปเที่ยวกับสาวเบลล่า พร้อมแคปชั่นตอกย้ำรักหวานว่า สวัสดีปีใหม่ 2021 เรียนรู้ปรับตัวยอมรับ สิ่งที่ได้จากปีที่แล้วและจะพัฒนาความคิดและจิตใจต่ออีกในปีนี้ ผมขอให้ทุกคนมีสุขภาพกายและใจที่เข้มแข็งและแข็งแรง ผ่านพบเจอแต่คนที่ดีๆนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ พร้อมทั้งแท็กเบลล่า หยุดมโนนะจ๊ะ เพราะงานนี้เฮียเวียร์ยืนยันเองกับมือ